ตอนที่หนึ่งร้อยสามเป็นบอยแบนด์ได้เลย พี่ชายท่านทำอันใดเจ้าหนูน้อยเดินถือตะกร้าใส่หญ้าสดเข้ามาหาอีกฝ่าย จากนั้นก็มองท่าทางที่ออกแรงจนหน้าแดงด้วยความสงสัย ชายหนุ่มหัวเราะสองคราแล้วกล่าวว่าหืมอ้อข้าเป็นบ่าวรับใช้ของสหายบัณฑิตเจียงบ้านหลังถัดไปข้าว่างจึงมาดูว่าพอจะช่วยอันใดได้บ้าง เจ้าหนูน้อยวางตะกร้าลงแล้วช่วยแก้มัดเชือกออกจากกองฟืนพร้อมเอ่ยอย่างมีมารยาทว่าขอบคุณพี่ชายยิ่งนักแต่ไม่ต้องหรอกประเดี๋ยวข้าช่วยพี่รองเอง เจ้าหนูน้อยยกท่อนฟืนออกจากกองสองท่อนจากนั้นก็ลากเข้าไปในบ้านของตนช่างเป็นเด็กที่ขยันและแข็งแรงเสียจริง เมื่อกลับมาอีกคราหลินเว่ยเว่ยก็เข้ามาขวางเขาเอาไว้นางยัดตะกร้าใส่มือเจ้าหนูน้อยพวกกระต่ายของเจ้าหิวแล้วไปล้างหญ้าแล้วเอาให้พวกมันสิ พอเอ่ยถึงกระต่ายแล้วเจ้าหนูน้อยก็หันไปมองกองฟืนด้วยความสับสนเขาอยากช่วยงานแต่ก็กลัวกระต่ายจะหิวเพราะเจ้าตัวเล็กเหล่านั้นทำให้มนุษย์อยากทนุถนอมเสียจริง ทันใดนั้นบ่าวรับใช้ที่ยืนอยู่ด้านข้างก็อ้าปากค้างทันทีเขารู้สึกตกตะลึงจริงๆเพราะเด็กสาวชาวบ้านคนนี้แข็งแรงมากท่อนฟืนใหญ่เท่าท่อนขาบุรุษแต่นางยกได้คราละหกเจ็ดท่อนอย่างสบายฟืนกองสูงจนเลยศีรษะแล้วแต่นางดูไม่เหนื่อยแม้แต่น้อย บ่าวรับใช้จึงลองดูอีกคราท่อนฟืนขนาดเดียวกันแต่เขาต้องยกฟืนสองท่อนขึ้นด้วยความพยายามอย่างหนักชาวบ้านในหุบเขามีแรงเยอะทั้งหมดเลยหรือ เขาใช้สายตาแสนซับซ้อนจ้องมองหลินเว่ยเว่ยที่กำลังขนฟืนเข้าบ้านพร้อมกันนั้นก็กลืนน้ำลายครั้งแล้วครั้งเล่าสตรีเช่นนี้บุรุษใดจะกล้าแต่งด้วยถ้าไม่ระวังแล้วทำสิ่งใดผิดใจนางจะไม่โดนนางทุบตีจนลุกไม่ขึ้นเลยหรือ เจ้ารองสหายของบัณฑิตเจียงมาหาเจ้าขึ้นเขาไปตามหานเอ๋อกลับมาให้น้าเฟิงหน่อยนางหวงเช็ดมือขณะเดินออกมาจากบ้านหลังข้างๆเมื่อเห็นบุตรสาวกำลังแบกท่อนฟืนท่อนสุดท้ายอยู่นางก็เอ่ยปากทันที หลินเว่ยเว่ยชี้นิ้วมาที่ตัวเองข้าหรือภูเขาละแวกหมู่บ้านใหญ่ถึงเพียงนี้เหตุใดพวกท่านจึงคิดว่าข้าจะหาคนเจอ ก็ได้เจ้าค่ะหลินเว่ยเว่ยวางท่อนฟืนแล้วสวมบทบาทไปทำธุระแทนผู้อื่นโดยการวิ่งออกไปอย่างไม่คิดชีวิต นางครุ่นคิดครู่หนึ่งสุดท้ายก็เลือกไปเส้นทางที่ตนใช้ขึ้นเขาประจำระหว่างทางที่ขึ้นไปนางก็ตามหาคนไปด้วยและก็เป็นอย่างที่คิดคือวิ่งมาได้ครึ่งเขาแล้วมายังสถานที่เงียบสงัดแห่งหนึ่ง นางก็เห็นบัณฑิตหนุ่มกำลังถือตำราไว้ในมือทว่าสายตาไม่ได้อยู่ที่ตำรา ดูเจ้าสิออกมาชมวิวก็ต้องชมวิวสิจะถือตำรามาเพื่อเหตุใดหลินเว่ยเว่ยบ่นอย่างไม่เกรงใจ เจียงโม่หานกวาดสายตามองนางตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นก็รีบหันไปมองทางอื่นอย่างรวดเร็วเขาไม่ได้กล่าวอันใดเพียงลุกขึ้นแล้วถือตำราเล่มนั้นไว้ด้านหลังและค่อยๆเดินลงจากเขา มุมปากของหลินเว่ยเว่ยกระตุกขึ้นทันทีบัณฑิตหนุ่มผู้สูงส่งและไม่สนผู้ใดกลับมาอีกแล้วไม่สนก็ไม่สนสิเพราะอย่างไรนางก็ชินแล้ว มีคุณชายท่าทางนิสัยดีมากและเรียกตนว่าเป็นสหายของเจ้ามาเยือนเขาเป็นสหายสนิทของเจ้าหรือแต่พูดก็พูดเถิดด้วยนิสัยเสียอย่างเจ้าคนนิสัยไม่ดีคงทนรับไม่ไหวหรอก คาดไม่ถึงว่านอกจากข้าแล้วยังมีคนที่สามารถทนนิสัยของเจ้าได้อีก หลินเว่ยเว่ยเดินตามบัณฑิตหนุ่มจากนั้นก็เลียนแบบท่าทางการเดินของเขาโดยมือหนึ่งไพล่ไปด้านหลังหน้าอกเชิดขึ้นราวกับไก่ตัวผู้ที่หยิ่งทะนงไม่มีผิด สันกรามของเจียงโม่หานขยับไปมาอย่างตัวเขายังเรียกว่านิสัยเสียอีกหรือหากยึดตามนิสัยในชาติที่แล้วของเขาเจ้าเด็กอ้วนคงตายไม่รู้กี่ครั้งกี่หนภายในหุบเขาเช่นนี้มีโอกาสและวิธีบางอย่างที่สามารถทำให้คนหายตัวได้โดยไร้ซุ้มเสียง บัณฑิตในสำนักศึกษาของพวกเจ้าชอบทำตัวสูงส่งเช่นนี้หมดหรือถ้าออกไปเป็นวงบอยแบนด์คงฮอตน่าดูหลินเว่ยเว่ยแค่ลองเลียนแบบท่างครู่เดียวก็รู้สึกว่าเหนื่อยเสียยิ่งกว่าทำงานครึ่งวันของตนเสียอีก นางลดระดับไหลลงแล้วเด็ดหญ้าพร้อมโยนใส่หลังบัณฑิตหนุ่มตรงเบื้องหน้า ทันใดนั้นเจียงโม่หานก็หยุดเดินอย่างกระทันหันทำให้หลินเว่ยเว่ยไม่ทันระวังจนเกือบชนเข้ากับแผ่นหลังของเขา เจียงโม่หานหันมาจ้องนางพักใหญ่จนทำให้หลินเว่ยเว่ยหลงเข้าใจผิดว่าใบหน้าของนางเปื้อนอยู่ นางจึงรีบยกแขนเสื้อขึ้นมาเช็ด แม้จะไม่เข้าใจว่าสิ่งใดคือวงบอยแบนด์แต่สำหรับคำศัพท์ใหม่นี้เจียงโม่หานยังพอเดาความหมายได้บ้างเขาเค้นเสียงดังฮึกูเหนียงอย่าเอาแต่เอ่ยถึงรูปโฉมของบุรุษเพราะมันไม่งาม ก็ตรงนี้ไม่มีคนนอกอยู่ด้วยข้าเป็นคนอย่างไรผู้อื่นไม่รู้แต่เจ้ายังไม่รู้อีกหรือถ้าต้องเสแสร้งต่อหน้าเจ้าอีกข้าก็เหนื่อยตายพอดีอย่างข้าน่าเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานความจริง เถียงคำไม่ตกฟากเมื่อทิ้งประโยคนี้ไว้แล้วเจียงโม่หานก็หันหลังแล้วเดินลงเขาทันทีฝีเท้าของเขาไม่ช้าไม่เร็วมากเหมือนกำลังรอใครบางคนอยู่ ส่วนหลินเว่ยเว่ยที่อยู่ด้านหลังประเดี๋ยวก็เด็ดดอกไม้ประเดี๋ยวก็ไล่ตามผีเสื้อหลังทิ้งระยะห่างได้ระดับหนึ่งแล้วนางก็รีบวิ่งเหยาะๆตามไปทันที เมื่อเจียงโม่หานกลับถึงบ้านเขาก็เห็นเฟิงชิวฟานกำลังนั่งอ่านตำราอยู่ที่โต๊ะหนังสือข้างหน้าต่างอย่างหลงไหลด้านข้างของอีกฝ่ายยังมีถ้วยชาและลูกท้ออบแห้งอันหวานฉ่ำอีกหนึ่งจาน ศิษย์พี่เฟิงกลับมาตั้งแต่เมื่อไรแม้เสียงของเจียงโม่หานจะไม่ดังมากแต่การที่เขาเริ่มพูดก่อนก็ถือว่าเป็นความกระตือรือร้นที่หาได้ยากยิ่ง เฟิงชิวฟานวางตำราในมือลงจากนั้นก็ลุกขึ้นมากล่าวพร้อมรอยยิ้มเพิ่งกลับมาเมื่อวานข้าได้ยินเรื่องของเจ้าแล้วเป็นเช่นไรบ้างบาดแผลของศิษย์น้องดีขึ้นหรือไม่ ดีขึ้นพอสมควรทำให้ศิษย์พี่ต้องเป็นห่วงแล้วเจียงโม่หานมองใบหน้าอันหล่อเหลาและยังดูอ่อนเยาว์ของอีกฝ่ายทันใดนั้นเงาของจวินอ๋องหนึ่งผู้โดดเด่นกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวาและเลื่อนตำแหน่งได้อย่างราบรื่นก็ซ้อนทับตัวของเฟิงชิวฟาน เฟิงชิวฟานถอนหายใจคราวนี้ชูเหมยวู่วามเกินไปชูเหมยคือนามรองของอูปัว เจียงโม่หานมองใบหน้าที่ดูเหมือนจริงใจของเฝิงชิวฟานถ้าไม่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่และรู้นิสัยของอีกฝ่ายและว่าตัวเขาก็คงโดนใบหน้าอันเสแสร้งหลอกลวงเป็นแน่คำพูดประโยคนี้ของเฝิงชิวฟานภายนอกเหมือนรู้สึกไม่ยุติธรรมแทนเขาแต่ในความเป็นจริงแล้วกำลังยุยงให้เขามีความแค้นและไม่พอใจในตัวอูปัว เมื่อชาติก่อนเวลานี้มารดาของเขาได้เสียชีวิตจากไปแล้วตัวเขาก็นอนจมอยู่กับความแค้นแล้วยังมีความรู้สึกหมดหนทางงอไปต่อทว่าเฝิงชิวฟานก็ปรากฏตัวขึ้นมาโดยออกตัวเป็นศัตรูกับอูปัวร่วมกับเขาพร้อมแบกรับความรู้สึกไร้ค่าแทนเขาทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งความแค้นในใจยิ่งเติบโตเร็วกว่าเดิมทำให้เขากลายเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นและเป็นเครื่องมือแก้แค้นที่เฝิงชิวฟานไม่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้มา หลังทำให้ใจเย็นลงแล้วเขาก็มองไปที่เฝิงชิวฟานพลางกล่าวเบาๆว่ามันผ่านไปแล้วตอนนี้เราอย่าได้เอ่ยถึงเรื่องนี้อีกเลย แม้เฝิงชิวฟานจะแปลกใจในความใจเย็นของอีกฝ่ายทว่าก็ยังไหลตามน้ำศิษย์น้องช่างใจกว้างบางทีเพราะมีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่วันหน้าข้าต้องช่วยพูดแทนศิษย์น้องแน่นอน ขอบคุณศิษย์พี่แต่ไม่เป็นไรในเมื่อไม่ใช่คนเดินบนเส้นทางเดียวกันแค่อยู่ห่างไว้ก็พอเจียงโม่หานนั่งลงจากนั้นก็ชี้ไปยังลูกท้ออบแห้งในจานแล้วกล่าวว่าศิษย์พี่ลองชิมลูกท้อแห้งนี่สิบ้านข้าทำเองท่านอย่าได้รังเกียจเลย หนึ่งจวินอ๋องคือตำแหน่งรองจากอ๋องผู้ที่จะได้รับตำแหน่งจิ้นอ๋องหนองจานกาพระโอรสในองค์ฮ่องเต้แล้วยังมีพระโอรสในองค์รัชทายาทหรือพระโอรสในอ๋องซึ่งเป็นพระนัดดาขององค์ฮ่องเต้ด้วย